สวัสดีครับมาต่อกิจกรรมสวดมนต์จักรพรรดิยอร้อยสองเป็นครั้งที่สิบเก้าประจําวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับบทที่แปดบทสวดธรรมจักรกับปักวัตนสูตรเอวัมเมสุต,ตังเอกลางสมยัมพะควาภารานสิยังวิหรารติอิสิปตเนมิทาเยตตระโคพะควาปัจจวัคีเยพิขูอามันเตศเทวเมพิขเวอันตาปัพพระชิเตนะนะ เสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคฮีโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตสันหิโตโยจายังอตตากิละมัฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตสันหิโตเอเตเต,เตพิกเวอุโพอันเตอนุป,ปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธ,ธาจากักขุกรณียานะการณีปาสมายะอภิญญายะสมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติกัตตมาจะกสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขู่กรณียานะกรณีอุปาสมายาอภิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมาคัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิคเวมัชิมาปฏิปทา ตถาคตเนะอภิสัมพุทธ,ธาจากขุกรณียนะนกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโขงปานะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาดาปิทุกขาบรณัมปิทุกขังโสขะปิเทวัตุขทโทมณส,สุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโโคเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิดฉังนะละพติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุป,ปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปาน,นะพิคเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตนหาโปโนโภวิภาโปโนโภวิกานันทิราคาสะสัหักคตาตต,ตระตตราพินันทินีเสยยถีทางการมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทังโขปาน,นะพิคเวทุกขนิโรโทรอริยสัจจังโยตัสาเยวะตนหายะ อสสาวิราคานิโรโทจาโคปฏินิสสะโคมุติอนารโยอิทังโหปณะพิกเวทุขันนิโรธคาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมาคัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพ อนุนุสเตสุธรรมเมสุจักขง看看ุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขหปณิธางทุกขังอริยะสัจจังปรินเยยันติเมพิคเวปุกเพอนุนุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโหปณิธางทุกขังอริยะสัจจังปริญญาตันติเมพิคเวปุกเพอนุนุสเตสุ ทมเมสุจักขุงอุทธปาธิยานางอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโรโก um, <Those indeed. S 1> ุทปาธิอิทังทุกขะสมุทยโยอริยะสัจจันติเมพิขเวปุกเพออุนุสเตสุทมเมสุจักขุงอุทธปาธิยานางอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโรโกุทธปาธิตังโหปนิทังทุกขะสมุทโยอริยะสัจจังปะหาตับพันติเมพิขเวปุกเพอนุสเตสุ ทมเมสุจากขงอุตปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิว no like well, ิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิตางโโหปณิทังทุขะสมุทโยอริยะสัจจังปาหีนันติเมพิขเวปุกเพอนันทุสเตสุทมเมสุจากขงอุตปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิอีกทังทุขนิโรโธอริยสัจจันติเมพิขเวปุกเพอนันทุสตเตสุ ทมเมสุจากขงอุตปาธิญานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโคอุตปาธิตังโหปณิธังทุกขันิโรโทอริยสัจจังสัจจิจัตพันติเมพิกเวปุกเพอนุสเตสุทมเมสุจากขงอุตปาธิญานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโคอุตปาธิตังโโหปณิธังทุกขันิโรธโออริยสัจ จังสัตฉิกะตันติเมพิขเวปุกเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุตตปัธิญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโรโกอุตตปาธิอิทั้งทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุกเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุตตปัธิญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาติอาโรโกอุตตปาติตังโขปณิทั้งทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพันติเมพิกเวปุกเพอนุสตเตสุทำเมสุจากขงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิตังโหปนิทางทุกขานิโรธคาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุกเพอนุสเตสุทำเมสุจากขงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิยาวกีวันจากเมพิกเวอเมสุจตูสุอริยสเจสุเอวันติ ปริวัตังทวาทศาการังยถาภูตังยานะทัศนังณสุวิส,สุทธังอโหสิเนวะตาวาหังพิขเวสเทวะเกโลเกสมารกเกสพรัม,มเกสัสมณะพรามมณิยาปชายะสะเทวะมนุษสายะอนุตรังสัมมาสัมโูธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสงยะโตจักโขเมพิขเวอิเมสุจตูสุอริยาสาเจสุเอวันติปริวัตังทวา ทศาการังยถาภูตังยานะทัศนงังสุวิสุทธังโอหสิอถา,าหังพิขเวสเทวเกโลเกสมาสมารกเกสพรมเกสัส,สม נ นะพรามณิยาปชายาสะสะเทวมนุษยายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานัจนจะปักณเมทัศนงังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนพภะโวติอิทะมโวจะภะคะวาอัตตะมนาปัญจวัคคียาภิขูภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจนจะปานะเวยายาสระนัสมิงพัญญะมาเนายัสสะโตโกนธัญยะสะวิรชังวีตะมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุททยะธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัติเตจักภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธรมนุษสาเวสูงเอตามภควาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคทเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตตังอปปติวัติยังสม,มนเนมมนะพรามมนเนนะสมเนนะวาพรามมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรามุนาวาเจนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานางสัทธังมสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธรมนุษสาเวสูง จ,จะตุมหาราธิการนังเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธรมนุษสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทธรมนุษสาเวสุงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตูสิตาเทวาสัทธรมนุษสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมานารตีเทวาสัทธรมนุษสาเวสุงนิมานรตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวา ปรณิมิตะวะสาวตีเทวาสัทมนุสสาเวสูงปารณิมิตะวะสาวตีนางเทวาสัตถังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทมนุสสาเวสูงเอตามพระวตาภารานิสียังอิสิปตเนมิคะเทยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติยังอปปติวัติยังสมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกาสเมติ อิติหะเตนะคะเนนะเตหะมุขุเตนะยาวะพรหมโรกาสัตโธอับพุกคัดคัฉิอัยันจะทะสะสะหัสสีโลกะทาตุสังกัมปิส,ส,มสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอะติกัมเมวเทวานางังเทวานุภาวังอัถโคภะวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิภะเตาภะตา วัตะโพโกนทันโยัญญาสิวตะโพโกนทันโยติอิตติหิหังอายสมัตโตโกนทันยสะอัญญาโกนทันโยเตวนณะนามังอโหสีติปทถิดิาพุทธานุสติอิติปิโสภะควาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณนสัมปันโนสุกโตโรกวิทู อนุตโรโุลิสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษานางพุทโธพระขวาติบทที่สิบธรรมานุสติสวาขาโตพระขวตาธโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะณิโกปจจตังเวทิตโพวินยูหิติบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโค สามีจิปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโคยที่ทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคร,ระเอสาพระขวัตโตสาวกสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณิโยอนุตรังปุญญกเขตตังโลกัสสาติบทที่สิบสองสักตวาสักตวาพุทธัตนังโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปัสเมตุเตสัตกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปักษะมนังธรรมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเตสัตกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมตุเตบทที่สิบสามพาชินะปัญชร เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังกสังเยปิวิงสูตนราสภาตันหังคราทยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัเพปติตตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปติโตไมหังพุทโธธรรมเทวิโรจนสังโฆปติโตไมหังอุเรศคักคุณาคารโอคาทเยเมอนุรุโทสารีปุตโตทักขิเนโคนทันโยปิภาคสมิงโมคาลานจวามเกจักขิเนสวเนไมหังอาสุอาััทราหุโล กัสปูจะมหานาโมอุภาสุงวามาสโสตะเกเกสโตปิิภาค้สมิงสุริยวะประพังกรนิสิงโนสิริสัมปันโนสโสพิโตมนิปุงขโวุมารก,กัสปูเทโรมเหสีจิตตวาตโกสโสไมหังวัฒนีนิจังปฏิทถาสิกุณากรปุณโนอังคุริมาโรจอุปารีนันทศิวรีเถราปัญจะอิเมชาตาตราเตติราการมมะมะอเศสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตว,วันโตชิโนรสาชันตาสิระเตเชนะอังคะมังคสุสันติตาละตนางปุระโตอาสิทักกีเนเมตสุตตะกลางทชักคังปัจโตอาสิวาเมอันคุลิมาระกังขันธโมระปริตตันจา,าตานาติยะสุตะกลงอากาเสชาธนังอาสิเสสาปาการะสันติตาชิน,นานานาวราส,สังยุตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัต ชาตุปัตถวาเอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเดชินปัญชระมัชัมภิวิหารันตังมหีเรสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปริสาสภาอิจเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรมมานุภาวะปาริโจรามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดภาหุงมหากาภาหุงสหัสมะพินิมิตาสาวุธันตังครีเมครังอุทิตโคราสเสนมารังธานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังขราณิมาราติเรกมาพิยุทธชิตศัพรัติงโครัมปนาลวกมะขมาถัตทยักขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเต ชัยมังคารานินาราขิริงคาชวรังอติมาตภูตังทาวกีจักกมสันนีวสุธารุนันตังเมตตมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโพตันเตชะสาพระวะตุเตชยมังคารานิอุคขิตตะขัดขมาติหัดทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุริมาระวันตังอิทธีพิสังคตมโนชิตามานินโพตันเตชะสาภวะตุเต ชยมังคารานิกาตวานากัดธมุทารังอิวคับพิมียาจินจายาทุตทาวาจาัจนงชนกายามัตเชสันเตนโสมวิทินา,นาชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยมังคารามิสัตว์จังวิหายามติสัตจักรวาทเกตุงวาธาพิโรปิตามานังอติอันทภูตังปัญญาปทีป,ปชาลิโต ชิตวามุนินโธตันเตชะสาพระวะตุเตชัยมังขารานินันโทปานันทพ,พุชคังวิพุธังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชเคนัทธมาปยันโตอิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโธตันเตชะสาพระวะตุเตชัยมังคารานิถูกขาหติธิพุชเคนสุธาธทหัตถังพรามังวิสุทธิชุติมิตรทิปกาพิธานางัง ยานาคเทนวิคินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาภิพุทธทชยมังคาระอัตคาถาโยวาจนโนทินทิเนสระเตมาตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุป,ปัตถานิโมขังสุขังอธิขเมยยนานโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายาศพพปานินางปูเรตวาปาระมีสัภาปตัตโต สมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัตจวัฒเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรศกยานาังนั้นทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยสุชยมังคารอปราชิตปันลังเกศีเสพัทวิโปคารอภิเสเกสะพรพุทธานาังอัคป,ปัตโตปโมตติสุนักขัดตังสุมังคารังสุป,ปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจัตสุยิตทั้งพรหม,มจาริสุปทักขนินัง กายะกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมังปนิติเตปทักขีนาปทักขีนานิกตาวนารพันตับเถปทักขีเนภวัตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสถีพระวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสธาโสถีพระวันตุเตภวัตุสัพพมังครังรักขันตุสัพเทวตา สัพพสังคานุภาเวนะส,สธาโสถีพระวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาวิหาระวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุบูชิตาโสถิงสรนเตทะวิหาระมันเรเถราจะมชานวากาจะพิฆโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเสธานิขามาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอัทะโวปะปาติกานินยานิจังธรรมมะรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกรนตุสังคยังทาตุจิรังส,งสตังธรรมโมธรรมมัทรังจากปุคลาสังโคโหตุสมคโควะ อัายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทรธรรมโมสัเพปิธรรมะจาริโนวุฒิงสัมปาปูเนยามะธรรมเมอริยป,ปักเวทิเตปักสันนาโหตุสัเพปิปานิโนพุธทธพระสาสเสนธรรมมาธารังปรเทศันโตก้าเลเทโบปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานาังสมิธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังระขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาบทที่1ิเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขา,พยา,าพยาปตตาจจนิพยาโสกปัตตาจจนิโสกา,า,โ,สกาโหตุสัพเพปิตานิโนเอตตาวตาจะาัมเหหิสัมพตังปุญญะสมพ,พทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะศีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่17สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมงครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชเญระขังพัฏามิสพพโสสเพพุทธาสเพธ ma, พรรมมาสเพสังคาพารปตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเะระขังพัฏฐามิสปพโสสเพพุทธาสเพธรรมมาสเพสังคาพารปตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเญระขังพัฏามิสพพโสสเพพุทธาสเพธรรมมาสเพสังคาพระปตตาปเจการันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะระขังพันธามิสพพโสสพเพพุธทธาสัพเพธรรมาสภพเพสังคาระรปัตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสภพเพสังคาระรปัตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสภพเพสังคาพระรปัตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ักขังพันธามิสัพโโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาประตันตนนาไตด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พุนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยทเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอมในพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสรษฐีเรียนยอดเศรีฐีเรียนว่ค 68, รูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพรปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุะการเทินบุญคุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้ตรงส่งถึงผู้มีจิตสธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราระไปทั้งปวง้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จจะรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคได้มาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมเจริญสําเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญา,ยาและ,จะเจริญด้วยจตุรพิธพรใช้ทั้ง4ี่คืออายุวันนะสุขะภะละเทินขออนุมโมทาบุญกับครอบครัวยอดเจริญ,ญ,ญทุกท่าน